ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับผมครับ
บ
วันนี้
แนะนำตัวกันก่อนได้ไหมคะต้น
น้ำตัวพ่อ
แนะนำตัวครับสสวัสดีครับผมเขตฐานทัพครับ
สวัสดีค่ะแนทค่ะ
เจมส์ครับเจมส์ครับ
กับเรื่อง Two Worlds ใช่ไหมคะ เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยไหมคะ ระหว่างพี่เขตพี่แนทแล้วก็พี่เจมส์
ต้องต้องเท้าความว่าเราสองคนอ่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเจมส์
อืม
ทำทำงานกันจริงๆหลายปีแล้วเนาะ
ไม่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 ใช่ครั้งแรกถ้าร่วมงานอ่ะคือเรียกได้ว่า
อืม
อยู่กินเป็นครอบครัว หนูเกาะพ่อกับแม่มาหลายงานแล้วใช้คำนี้ดีกว่า
ไม่
คือคือคือทำงานร่วมกันมามามาช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะแต่ถ้าเป็นซีรีส์อ่ะ
ค่ะ ใช
คือเป็นโปรเจกต์แรกที่หนู
่
อ่าใช่
ได้มีโอกาสแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบแบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ที่แบบว่าเข้ามาทำกับพ่อกับแม่ค่ะ
อ่า
อืม
ใครจีบใครคะใครจีบใคร
ตก
นี่
อะไรนะหนู
นี่ไง
เลย
หนูตาล่อมเองความ
นี่เลย
คือเราอยากทำแหละแต่เราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจในด้านของการทำ production หรือว่าการผลิตซีรีส์หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่ะดูซีรีส์มาเยอะก็มีมุมมองของนักรีวิวนักวิจารณ์อะไรเงี้ยแต่แล้ววันหนึ่งมันวันหนึ่งก็แบบว่าเขาเรียกว่า
อืม อืม
วายมันก็มีกระแสเนาะอย่างที่เรารู้กัน บี แอล อะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อเองก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าเจมแบบอยากทำไหม บี แอล พ่อแบบหนูก็ถามว่าพ่ออยากทำไหมวายอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็บอกว่าเออพ่ออยากทำนะแต่หนูบอกเออแต่มันมีอยู่เรื่องนึงพ่อแต่มันทำไม่ได้หรอกมันยากเนี่ยเพราะเรารู้ว่า พี่เราพ่อเราเนี่ยเขาก็
เข้า
อะไรที่มันเป็นแบบว่า
ไม่ครับ
ลงเลือดอะ
ต้อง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 บอกว่าธรรมดาคือคือคือปกติอะธรรมชาติเราเราเราก็ทำงานที่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับวายสักเท่าไหร่ครับแต่พอพอเวลาถ้าเราคิดว่าทางกองทัพจะทำวายสักหนึ่งเรื่องเนี่ยวายเรื่องนั้นต้องมีความพิเศษ
ค่ะ
ต้องเป็นนิยายที่มีความพิเศษเพราะพอดีเข้าทางพอดีไงเจมส์ก็รู้ทางก็ไปหานิยายมาพ่อเอานี่ไปเลยจ้ะแบบ
อ่า ใช่
อ่ามาลองดูก็ก็เลยเป็นเป็น Two Worlds ขึ้นมา ซึ่งเอ่อก็ต้องบอกว่าก็สมใจเลยครับก็
สนใจ
ก็
รักเรื่องสนใจ
มัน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 มีจริงๆแล้ว Two Worlds มีหลาย ๆ หลากหลายอย่างมีหลายมิติมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างจะมีความความดุเด็ดเด็ดมันค่อนข้างเยอะเอ่อเนื้อหาที่ค่อนข้างจริงๆแล้วมันเกือบเกือบจะซับซ้อนนะ
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเราก็หลังจากอ่านนิยายทำ
อืม
pilot เอ่อ research ทุกอย่างแล้ว สุดท้ายเราได้ข้อสรุปแล้ว แล้วมันออกมาเป็นเอ่อบทเวอร์ชันนี้ แล้วก็เวอร์ชันที่กำลังถ่ายทำกันอยู่ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะทำให้ทุกคนอ่ะย่อยง่ายมากขึ้น แล้วก็สนุกสนานไปกับเรื่อง
อืม
Two Worlds ได้มากขึ้นครับ
ใช่แล้วถ้าใครที่ได้อ่าน Two Worlds เนี่ยต้องบอกเลยว่า Two Worlds เนี่ยเป็นนิยายที่ยาวมากแล้วก็รายละเอียดในเรื่องเนี่ยเยอะมากๆ
อืม
ยาวที่ไหนพันกว่าหน้าเอง
เลย โอ้โห
ธรรมดา
<laughs>
แต่ว่าคือพี่พ่อคืออ่านจนจบแล้วก็ก็ก็เลยสรณะกลายมาเป็นนี่แหละซีรีส์ที่
ครับ
ใช่ก็
เราจะได้ใกล้จะได้ดูกันแล้ว
ก็ต้องรอติดตามว่าจากในนิยายแล้วเรามาทำเป็นซีรีส์
อืม
สิบ อี พี เนี่ย
ค่ะ
เรื่องราวจะดำเนินไปยังไง
ใช่เพราะเอาจริงๆคือมันก็มีบาง
เนาะ
part บางส่วนที่จะทำให้เหมือนนิยายทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะเพราะว่านิยายเป็นตัวหนังสือแล้วมันก็เป็นโลกในจินตนาการมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อาจจะต้องดึงเอาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นแบบ บทจำภาพจำมาใช้ในเวอร์ชันนี้ตัวซีรีส์แทนอะไรเงี้ยก็
ครับ
รอติดตามแต่หนูมั่นใจว่าทุกคนต้องชอบค่ะใช่ทุกคนต้องชอบ
แต่มันก็คือกลมกล่อมแน่นอน
ครบรถหมดเลยเวลาแบบเนาะ
อืม ใช
ต้องต้องบ่อกว่าทัวร์เราใช้ทีมใหญ่ของของ production เราลงนะแล้วมันก็เพราะฉะนั้นก็แบบว่าก็เต็มที่มากๆครับ
ใช่ใช่ ใช้กองทัพแบบ full scale
full scale มากครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็ก็คิดว่าทุกคนก็จะได้เห็นทั้งภาพแสง
สีเสียง
เออบทที่แบบเข้มข้นอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่น่าจะน่าจะแปลกใหม่พอ
ค่ะ
แล้วแล้ว
สมควร
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่ที่เราได้ทำ เอ็น ซี ต้องบอกกันเลยผู้กำกับทั้งสองท่านทั้งผมทั้งพี่เพชรเองก็แบบครั้งแรกเหมือนกันที่ทำ เอ็น ซี
ติดใจไหมคะ
ค่ะ
เอ็น ซี วาย ครับก็
สนุกไหมคะ
ต้องลองดูก็อยากให้รู้ว่าก็เรียกว่า
เออ
ทำทำให้ดูว่าเป็นยังไง
เออ
แต่แต่แต่จริงๆอันนี้ขอถ้าเกิดจะให้พูดคือค่อนข้างว้าวในในใน เอ็น ซี ของของ Two Worlds มากๆ อยากให้ติดตาม จริงๆไม่ได้อยากไม่ได้อยากขาย เอ็น ซี เราต้องบอกว่าทุกซีนของเราคือดีมากแต่ที่พูดถึงพูดถึงเอ็น
อ่าใช่ใช่ใช่
ซี ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราค่อนข้างที่จะคิดว่าเอามีความกลัว ด้วยความที่พี่เอ่อผู้กำกับของเราเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน
อ่ะ
แล้วก็เป็นพี่เพชรกับพี่เขต
ผู้ชายทั้งคู่
ซึ่งเป็นแบบว่า โอ้โห
มีครอบครัวทั้งคู่
มีครอบครัวมีลูกทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยกลัวว่าเขาจะไม่ get แต่ว่าพอพอมานั่งดูจริง ๆ เฮ้ยเขาสามารถตีความออกมาเป็นความรักได้
อืม
อืม
เท่ากับว่า เอ็น ซี มันไม่ใช่ sex scene แต่มันคือ
อ่ะ
love scene มันคือความรักจริง
อ่ะ
ๆ แล้วก็มุมมองของทั้งพี่เพชรแล้วก็พ่อก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะว้าวกับกับความรู้สึกของเรามากๆ ในฐานะของคนที่ดูวายมาหลาย ๆ เรื่องแล้วแบบพอมาเห็นแบบวิธีการคิดของพ่อว่าสุดท้ายแล้ว แม่งมันคือแค่คนสองคนรักกัน
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ้ยเรา
อืม
respect มากกับ
อืม
งานชิ้นนี้ แล้วก็ respect มากกับทัศนคติของคนทั้งหมดในกอง เพราะจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พ่อกับพี่เพชร
ทุกคนในกอง
ทุกคนในกองแม้กระทั่งอ๋อทีม
ดี โอ พี เองผู้กำกับภาพเอง่ก็เป็นวายเรื่องแรกเหมือนกัน
ใช เป็นวายเรื่องแรกทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นวายเรื่องแรกที่มาเรียนรู้ด้วยกัน
ครับ อืมอืมอืม
แล้วสุดท้ายก็ทำผลงานออกมา
อืม
แต่พอพอเห็นในซีนปุ๊บแทนที่จะเป็นวายเรื่องแรกบางคนอาจจะยังไม่ชินเนาะกลายเป็นจิ้นกันเองในกองไปเลยเลยแบบว่าเฮ้ยแบบเขินน่ะมันจริงอ่ะมันดีอะอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อืมอืมอืม
รอติดตามเพราะหนูว่าทุกคนต้องชอบค่ะ
ครับ ครับครับ
ถามก่อนว่าทำไมต้องเป็นแม็กนะ
น่ะ
จริงๆอ่ะหนูอ่ะคุยกับพี่ออปชั่นคือหนูต้องบอกอย่างนี้ก่อนหนูว่ารู้จักแม็กนัทมานานมาก รู้จักมาตั้งแต่น้องเข้าวงการปีแรกๆเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คุยกับพี่ออปชั่นแล้วก็เรามองว่า หลายๆคนก็จะค่อนค่อนข้างเห็นแม็กนัทมานาน ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย อาจจะเล่นมาหลายเรื่องแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแล้วก็น้องนัทเองเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าคงแบบเป็น character น้องไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น character เดิมที่ที่ที่ผ่านผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราอะมองว่าไม่ใช่ เรามองว่าน้องที่เรารู้จักมีความสามารถมากกว่านั้น แล้วก็เราเรามองว่าน้องสองคนน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีมี
ใช่
talent มีมี
ค่ะ
ต้อง
talent ต่างๆอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เราเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับแม็กนัทมามาตั้งสักพักแล้วเหมือนกัน
อืม
สักพัก
ค่ะ
นะครับในตั้งแต่ตั้งแต่ตอนทำแฟนมีตอะไรรุ่น
อืม ใช่
ใช
แรกๆมา
ใช่
ที่นี้พอมีโอกาสได้ร่วมงานกับนัทในซีรีส์โปรเจกต์สั้นๆเรื่องหนึ่งของบริษัทเนี่ยเราทำ
แม็กแม็ก
แม็กแม็ก
อ๋อมีมีโอกาสร่วมงานกับแม็กในซีรีส์สั้นๆในโปรเจกต์ของบริษัทเนี่ยเรารู้สึกว่าแม็กอ่ะเป็นเด็กที่มีของแล้วก็น่ารัก
อืม
วิธีการทำงานเขาเขาเป็นคนน่ารักเขาเขาตั้งใจทำงานมากๆแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
อืม
เอ่อมันหาได้ยากเหมือนกันนะสำหรับเด็ก generation ใหม่ๆที่จะพยายามปรับตัวทุกอย่างเพื่อเพื่อให้ได้สิ่งที่แบบเอ่อ ถือได้ว่าเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบแต่แต่แม็กมีความรู้สึกตรงนั้น เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยลอง challenge กับแม็กดูซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าบทบาท
อืม
Two Worlds ค่อนข้างจะเป็นบทที่ยากมากสำหรับแม็กนะ
ใช่
ใช่
ครับก็
นัดด้วยนะพ่อเนาะ
มันไกลเขามากเลยนะ
ถ้าใครรู้จักแม็กอะถ้าใครรู้จักแม็กและอ่านนิยายจะบอกว่าไทยกับแม็กนี่มันคนละคนชัดๆคนละคนมากๆอย่างเงี้ย
ใช่ คนละคน คือคือเอา outer ข้างนอกเนี่ยอาจจะใช่ไปได้แต่
ใช่
อืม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 
ว่า ด้วยด้วยด้วย character และนิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรแต่พอ
ใช่
อืม
มาเล่นจริงๆแล้วไม่ติดเลยนะว่าดี
มันก็มันก็ผ่านกระบวนการของการ
โอ้
เออ
แบบการทำการบ้านเวิร์กช็อป
กว่ากว่าจะนะ เรา
อืม
อืม
เราอาจจะต้องยอมรับว่าตอน pilot อ่ะมันอาจจะยังแบบเราอะไรน้อย
ยังไม่เข้าบทยังไม่เข้า
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยนะ
character
แต่บอกเลยว่าอันนี้คุณจะเห็นแม็กภาพใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆครับ
อืมรวมถึงน้องนัทเองด้วยก็ค่อนข้างว้าวเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลตัวพี่ออปชั่นเองก็ปรึกษากับเราแล้วก็ตัวน้องเองก็ปรึกษากับเราเพราะน้องเองก็กังวลว่าจะติด character คนเดียว
ใช่
เนาะแต่พอมาเล่นเป็นอ่าครามจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าค่อนข้างเป็นครามที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่รักของพี่ๆแล้วก็ทุกคนในกองทั้งแม็ก
อืม
น่าดูจิ๋วน่าดูอ้ยู่ของเขาอูยู่อะไรเงี้ยครับก็
ทั้งนัททั้งโอ น่าเอ็นด ใช่
ก็อย่างที่บอกว่านัดถือเส้นเรื่องที่หนักมากสำหรับ Two Worlds นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเดินเรื่องที่ต้องข้ามไปข้ามมาของทั้งสองโลกแล้วก็แบกภาระอันยิ่งใหญ่ของเรื่องพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระก้อนนี้จากทีมทั้งหมดที่ย่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องถูกใส่ไปยังตัวนัดต้องบอกว่านัดถือเส้นเรื่องที่หนักแต่ทำได้ดีนะครับ
ค่ะ ใช่
ต้องต้อง
มาก
อยากอยากให้ดู
ชื่นชมอยากให้เห็นวันที่แบบเขาต้องแบบโดดน้ำซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแบบโอ้ตายแล้วลูกเอ้
ๆกระโดดน้ำ
ตอนตอนสามทุ่มครึ่ง
ย
ใช
เนาะ
่
กองต้องเลิกสี่ทุ่มตอนสามทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็ยังไม่เสร็จสามยังเหลืออีกสามคัทที่ต้องจับนัดโดดน้ำทั้งหมดสามคัทเราต้อง
อืม
อืม
จับนัดโดดน้ำลงไปแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็ทำแห้งเป่าเป่าเจ็ดแปดคนลุมแล้วก็โดดลงมาใหม่แล้วก็ขึ้นมาสามรอบ
ทำแห้ง ทำให้แห้ง ทำแห้งอืม
อืม
อ่าต้องชมชื่นชมสปิริตมากนะ
ใช่น้องสู้มากค่ะต้องบอกว่าสู้มากเพราะว่า
ใช่
Two Worlds มันจริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องมันมาจากเรื่องเนอะมันทำให้การถ่ายทำมันค่อนข้างลำบาก
ใช
ลำบากจริงๆแหละเออซึ่งซึ่ง
่ <laughs> ลำบากมากๆใช้คำนี้ก่อน
ซึ่งเราก็แบบเออเราก็สงสารน้องเพราะว่าน้องก็แบบน้องก็แบบนึกออกปะผิวบางๆอ่ะเวลาเขาโดนกัดเป็นนงเป็นน้องอะไรเราก็โอ้ตายลูกเอ้ยเขาก็สู้เต็มที่ค่ะไม่มีบ่นสักคำเดียว
อืม ใช่
อืม
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือ
พอลูกเขาไปอยู่ป่า
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือทีมจะถ่ายต่อได้ใช่ไหมครับแม่
เออ
อืม
เนี่ย
เอ็นดูเอ็นดู
แมงกัดปากปากบวมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาก็สู้ทุกอย่าง
ใช่บางทีมันยุงป่าไงฮะก็จะไม่เหมือนกับในเมืองอะไร
ค่ะ
อืมอืมอืม
เงี้ย
อืม
ครับ
ท้ายค่ะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็มีแผน on air กันตอนไหนยังไง
โอเค
อ่า
ก็ต้องบอกว่าตั้งใจทำมากๆค่ะทั้งทางทีมของทางกองทัพเองทั้งตัวนักแสดงแม็กนัทแล้วก็น้องๆทุกๆคนเองนะคะก็อยากให้ติดตามกันนะคะจะ
ค่ะ
on air แล้ว ยี่สิบเอ็ด
มีนาคม
มีนาครับ
มีนาคมนี้ทางไอชีอีนะคะยังไงก็ติดตาม
นี้ที่ไอซี อืม
นะคะอยากให้ให้กำลังใจกันเยอะๆ
เออแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ที่หลายคนอยากรู้ว่าเราอาจจะมี on ในทีวีหรือเปล่าต้องบอกงี้ว่าเรา on ที่เดียวเลยนะที่ ไอ ชี อี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมได้เป็นเวอร์ชันเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะที่ ไอ ชี อี ที่เดียวเท่านั้นนะก็อย่างที่บอกย้ำอีกครั้ง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ สองทุ่มทุกวันพฤหัสนะกับ I ที่ ไอ ชี อี กับ Two Worlds
ค่ะ
ครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ภาพนิ่ง
ค่ะ พี่ป๊อปปี้ค่ะเรื่องนี้ทำไมถึงเลือกลงไอซีอีคะ
ครับ โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อกี้ผู้จัดน่าจะเล่าไปอยู่แล้วนะครับว่าฟอร์มอยากฟอร์มใหญ่มากอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นการเปิดปีมังกรที่เราภาคภูมิใจ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องแรกของปีด้วยนะ ผมว่าไม่ใช่เฉพาะของไอซีเอง แต่ว่าเป็นของอุตสาหกรรมซีรีส์วายไทยเลยอะเพราะว่าก็เราก็มั่นใจมากๆครับว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบการเปิดประตูปีมังกรที่ทุกคนภูมิใจ แล้วก็เชื่อว่าตอบโจทย์แฟนๆไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเนาะแฟนๆทั่วโลกอย่างแน่นอนครับ
ได้เยี่ยมชมกองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ยป๊อปปี้ยังเดินดูไม่หมดครับ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ดีมากๆ แล้วก็จริงๆฟ้าฝนเป็นใจด้วย จริงๆนักแสดงก็เปล่งออร่าเต็มที่ ผมว่าแค่พี่ๆนักข่าวเห็นนักแสดงวันนี้ก็เห็นถึงบรรยากาศที่มันแบบจะมาที่น่าสนใจละ วันนี้ผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกวันที่นักแสดงแบบทำงานเต็มที่ในกอง แล้วก็ติดตามรอชมได้ในซีรีส์ของเราอย่างแน่นอนครับผม
แน่นอนค่ะไอซีอีหลายคนคาดหวัง uncut
ครับ
ยังไงคะ
เป็นยังไงครับ uncut เรื่องนี้
ก็ uncut ไปเลยเซ
อ่า
เออ เต็มที่ไปเลยค่ะ
มัน มันต้องเต็มที่เนาะผมว่าเออแต่เหมือนที่บอกครับว่า uncut เราก็ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะแบบ love scene หรือซีนนั่นนู่นนี่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบเอ่อเข้มข้นมากขึ้นที่เราสามารถดูได้ใน uncut version แล้วก็แน่นอนพอเรื่องนี้แบบเราจะเอ่อมาดูได้เต็มเต็มเต็มอิ่มประสบการณ์แล้วปุ๊บอะทั้งภาพและเสียง ทุกคนที่เป็นสมาชิก วี ไอ พี ของเราก็จะได้เห็นแบบประสบการณ์เต็มๆแล้วก็แบบเน้นๆเลยทีเดียวเพราะว่าทางนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจเฉพาะในเชิงเนื้อหาอย่างเดียวแต่เชิงภาพ production เอ่ยเราก็จะได้เห็นคุณภาพสูงที่สุดบนแพลตฟอร์ม ไอ ซี อี แน่นอนครับผม
สุดท้ายให้พี่ป๊อปปี้เชิญชวนแฟนๆหน่อยหนึ่งค่ะ
ครับเอ่อก็ Two Worlds นะครับผมติดตามได้บน ไอ ซี อี ที่เดียวเท่านั้นครับ ก็อยากจะให้แฟนๆ มารับชมกันเยอะๆครับ มาเห็นความตั้งใจของทั้งทีมงาน ทั้งนักแสดง แล้วก็ production ที่เชื่อได้ว่าเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมของคอนเทนต์วายไทยไปด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยู่ในความทรงจำของทุกคน แล้วก็เป็นการเปิดต้นปีที่น่าสนใจอย่างดีแน่นอนครับผม
โอเคค่ะ
แล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แล้วขอย้ำอีกนิดนึงค่ะว่าต้องเป็น วี ไอ พี ด้วยนะคะ เพราะว่า ไอ ซี อี เขามี วี ไอ พี นะคะ จะได้แบบว่าดูกันแบบเต็มๆนะ
จริง
เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับ วี ไอ พี ของ King of Uncut ไอ ซี อี นะคะ
จริงๆ อยากแอบชวนนิดนึง ปีนี้จริงๆ วี ไอ พี Premium น่าสนใจครับ คือวี
อ่ะ
ไอ พี เราจะมีทั้ง วี ไอ พี Standard แล้วก็ วี ไอ พี Premium เนาะ วี ไอ พี Premium รับชมได้หลายคนมากขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพคุณภาพภาพเนี่ยสูงที่สุดเต็มอิ่มแน่นอน
อ่า
เพราะฉะนั้นปีนี้เดี๋ยวแอบบอกว่าจะมีโปรโมชั่นเร็วๆนี้ด้วย เพราะฉะนั้นติดตามชมนะครับ
โอ้อ่า ฝากด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ